แม่ป้าเอาหยังมาให้ก่อน เอาเห็ดติ เห็ดเผาะ กับอีหยังก่อน
ใบยานาง
ย่าง ยานาง อ๋อ แกงใส่เห็ดเผาะพะนะพี่น้อง เดี๋ยวเอาแช่ตู้ไว้ เอา ให้ทิปไป พอได้ซื้อขนม
ขอบคุณค่ะ
จ้า
สาธุ
พอได้ซื้อขนม
ไหลมาเทมาเนาะ
จ้า ได้อยู่ดอกถ้วยหนึ่งนี่ล่ะ คันแกงแล้ว
จ้า
เอาแช่ตู้เย็นไว้ ใส่ช่องฟรีซไว้ถ้าแกงมื้อรุ่น เอา ขอบคุณคุณป้านะจ๊ะ ที่มีน้ำใจเอามาให้น้องสะใภ้ ป้าน้อย
กินแล้วก็คึดฮอดผู้นั้นนั่นละ
เออ ผู้นี้ คึดฮอดผู้นี้ แล้วก็คึดฮอดผู้นั้นติ โอ้ย ขอบคุณมากๆ เลย แช่ตู้ไว้ก่อนนะจ๊ะ โอ้ย มาหลายอย่างแท้เนาะ ตู้ก็ได้ อ้อเหยาะอะหยะ น้ำอะไร โอ้ย หลายแนวหลายอัน เทิงบักกรอก บอกว่าอย่าเอาน้ำแข็งมาแช่ใส่ตู้ว่ะ ผู้ใดเป็นคนเอาน้ำแข็งมาแช่ใส่ตู้เย็น
ไผล่ะ
ช่องฟรีซอย่าเอามาใส่เป็นเด็ดขาด มันหนัก เข้าใจบ่ เขาให้ใส่แต่อาหาร อีหน่อย คือมันลุงตู่ บ่ต้องเอามา บัดนี้เวลาแกะมันแกะบ่ได้เด้นี่ เวลาแกะออกนะมันแกะยาก เดี๋ยวสิมางัดมาเงิดอีก ห้างอีกเด้บัดนี้
เอาสิไปซื้อถุงทะเล
โอ้ย มันบ่ได้ แนวนี้ เอา ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม โอเค เพราะว่าอันนี้ก็เสร็จไปเป็นอันเป็นอันเป็นอย่างเป็นชิ้นไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อบัดนี้ มื้อรุ่นก็สิหม่องหั้นเด้บัดนี้ <laughs> ลุงตู่สิมาจัดการหม่องหั้นหม่องเต็นท์นั่น ให้ลุงตู่มาจัดการที่เต็นท์นะจ๊ะ คันเฮาเมี้ยนเฮามัดเฮาก็พอเบิ่งอยู่ อยู่ส่ำเฮาก็อยู่ไปแม่นบ่ล่ะ เอา จั่งว่ากัน เดี๋ยวมื้ออื่นนี่กะ แผนกโมนิฟายครัวก็จะมาอีกพรุ่งนี้น่ะ หลายอย่างหลายแนวนะพี่น้องเนาะ ครัว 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 อันนี้จะเอาไว้ไหนเนาะ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้านี่มาหลายแท้ โอ้ หลายแท้แท้ ตู้ข่อยก็เนี่ยเต็มเลยเด้บัดนี้ หลายโพดเด้เนาะ หลายแล้ว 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 เอา ของมงคล เฮงๆ ปังๆ รวยๆ มีแต่สิ่งดีๆ ทั้งนั้นแหละ แม่ป้าเพิ่นอยากกิน เพิ่นก็คิดฮอดน้องไผ่ติ เพิ่นก็สิเอาเห็ดเผาะมาฝากหั้นนะ ลาวก็อยู่ตามลาวแหละเนาะ ผู้เฒ่าเนาะ เป็นพี่สะใภ้ลุงม่าน ลุงม่านก็สิเป็นพี่ชายพ่อใหญ่การเนาะ พี่ชายพ่อใหญ่การ มื้อนี้ก็เก็บหั้นเก็บนี่ เก็บของจากรถตู้แล้วก็ให้เลขาซักผ้าห่มผ้าเกีย โอ้ ค่อยเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ การคนแต่ละมื้อ การที่ว่าอันนั้นอันนี้บ่มีก็อยากได้เก็บมาใส่นู่นนี่นั่น พอเอามาใส่แล้วก็หก หกเหี้ยเนาะพี่น้องเนาะ คุณนายแม่ก็กินข้าวแล้ว บางหั้นก็แม่นเพื่อนสาวมาหาอีกล่ะ โอ้ย หลาย ผู้นั้นมา ผู้นี้มา มื้อแลงก็สิว่าออกไปกินเลี้ยงเนาะ เอารถตู้เอาอีหล่าคำคูณไปล้าง โชคดีร่ำรวย โอ้ย วันนี้ก็สิพักผ่อนตามอัธยาศัยเนาะพี่น้อง ตามอัธยาศัย ผู้วงก็เฮ็ดไป นู่นนี่นั่นไป คุณนายแม่ก็ย่างดูหลาย เก็บนั่นเก็บนี่เมี้ยนของ ก็เลยเมื่อยบัดนี้ เมื่อย เมื่อยล้า มื้อแลงพู้นแหล้วบัดนี้ จั่งสิอาบน้ำแต่งตัวก็จั่งสิได้ออกไป ทำความสะอาดอิหยังแล้วเรียบร้อย เอาได้ 6 นาทีแล้วค่ะ ตำบักหุ่ง แล้วก็ตำบักแตง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปเนาะพี่น้องเนาะ กินไปละ เพื่อความอยู่รอดปลอดภัย เพื่อความอยู่รอดปลอดภัย ย่างดูแล้วก็ฮ้อนเมื่อย หน่อไม้แขกหลอดไปเอามาแต่ไสบุ สิสับไว้ถ้าแกงหมกใส่หมู หมกใส่ไก่ นี่ค่ะ สวยๆ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปต่อไปจั่งเบิ่งกันอีกว่าประมาณใดยังไง โพดโพบักโมบักแตง จวดจ้าดฟาดบึ้มพะนะ เอามาโลดเถาะ เอามาโลดเถาะ เอาคลิปหน้าจั่งเจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ